นะครับความหวังทำให้มีพลังก้าวต่อไปนั่นแหละมันคือแรงขับเคลื่อนมันคือพลังงาน ตัวหลักของชีวิตเราเลยแหละแต่อย่าลืมด้านตรงข้ามของมันว่ามันมีได้กับไม่ได้ถูกไหมหวังกับผิดหวังนั่นแหละ ก็อย่าลืมสองด้านนี้ด้วย เห็นไหมมีด้านหนึ่ง มีความหวัง ก็จะมีสมหวังกับผิดหวังถูกไหม เวลาที่สมหวังก็อย่าลืมว่าด้านผิดหวังเป็นยังไงหรือ ต่อให้ผิดหวังก็อย่าลืมว่าความหวังมันก็ยังมีอยู่มันจะวิ่งอยู่อย่างเงี้ยครับสองด้าน นั้นใครก็ตามที่เข้าใจทั้งสองด้านได้มันจะอยู่เป็นปกติอยู่ในแอ่งพลังงานของมันหรืออยู่ในความรู้สึกเนี้ย แบบเป็นคนที่เข้าใจตัวเอง ไม่ต้องเข้าใจคนอื่นนะเข้าใจตัวเอง เฉียดทุกงวดเธอก็อยากให้มันเฉียดสิ คนชอบพูดว่าชอบเฉียดถ้าบอกว่าถ้าเธอชอบสิ่งนั้นเธอก็ต้องได้สิ่งนั้นน่ะ ถูกไหม ดังนั้นเวลาที่มัน ไม่ได้ไม่โดนอะไรก็ให้เข้าใจกับมันน่ะอย่าไปติดใจถึงบอกนี่ไงไอ้คำพวกเนี้ยเฉียดทุกงวดชอบเฉียดชอบซื้อไม่กลับก็เธอชอบไงถูกป่ะ เธอชอบสิ่งไหนเธอก็ได้ <coughs> เธอก็ได้สิ่งนั้นแหละ ง่ายๆนะอันนี้เรื่องนี้เพิ่งได้มาแต่ไม่รู้จะมีใครฟังเข้าใจหรือเปล่า ที่เขาบอกว่า ในตัวเรามีศักยภาพมีหรือมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีพระเจ้าอ่ะที่เป็นตัวเราอยู่ในตัวเรา แล้วท่านมีศักยภาพคำว่าท่านคือเรานะมีศักยภาพ มหาศาลน่ะ ใครจะบอกว่าเป็นความรักเป็นแสงหรืออะไรก็ตามอ่ะคือสิ่งเดียวกันที่ใช้ละภาษาคนละภาษาอยู่ ตรงเนี้ยไอ้เล่าให้ฟังเป็นนิทานเนาะสมมติว่า ตัวเราในเวอร์ชันนี้มันเป็นเลเวล1สมมตินะเลเวล1คำว่าเลเวล1ก็คือขั้นเบื้องต้น แต่ในนิทานเรื่องนี้มันบอกว่ามีตัวเราอ่ะที่สามารถผ่านเลเวล1ขึ้นไปเลเวล2เลเวล3 4 5 6ถึง10แล้วเป็นตัวเราเหมือนกัน นึกภาพไปออกนะ ตัวเราที่เป็นเลเวล10เนี่ยมีศักยภาพสูงสุด คือเป็นพระเจ้าอ่ะมีพลังงานเหมือนพระเจ้าที่จะ ทำอะไรก็ได้อ่ะ และ เชื่อมต่อถึงเราอยู่ เพียงแต่ว่า vibration ของเราอ่ะไม่สามารถเข้าสู่คลื่นสัญญาณนั้นได้ ทีนี้ใครก็ตามที่จะเข้าสู่คลื่นสัญญาณได้ตั้งแต่2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย มันขึ้นอยู่ที่ความรู้สึกครับเพราะบอกความรู้สึกคือแก่นแกนของการเชื่อมต่อ วันนี้คุณรู้สึกโชคไม่ดีคุณรู้สึกแย่คุณรู้สึกเป็นหนี้คุณรู้สึกจน vibration มันอยู่ขั้นหนึ่งไงหรือขั้นต่ำกว่าศูนย์ คุณก็จะติดต่อกับตัวคุณในเวอร์ชันที่มันต่ำกว่ามันเป็นความ เอาง่ายๆก็คือเราในอดีตที่ผ่านมาที่เราก็เคยทำผิดพลาดเจี๊ยบบวกหนึ่ง เคยทำผิดพลาดคือทำเรื่องแย่ๆแล้วมันไม่ดีถูกไหม วันนี้เราขึ้นมานิดนึงแล้วรู้สึกโอเค happy กับสิ่งที่เรามีอยู่ จะซื้อหวยไม่ถูกจะเฉียดอะไรก็ตามมันก็ยังดีกว่าวันที่ผ่านมาที่มันแย่ๆถูกไหมเราคุณลองคิดเนี่ยมันคือตัวเราที่แย่ๆในวันที่ผ่านมากับตัวเราในวันนี้ นี่คือเวอร์ชั่นที่มันต่างกัน แล้วหมอก็เล่าให้ฟังเป็นนิทานว่าไอ้เวอร์ชันเนี้ยนี่ขนลุกนะจะอยู่ไม่ขนลุกอ่ะเวอร์ชันเนี้ย ที่เป็นตัวเราอ่ะมันมีอีกใน stage ต่างๆจนถึงสูงสุดคุณจะเอาอะไรล่ะ ถ้าเปรียบเทียบอันนี้คือมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบพลังอำนาจคือเลเวลนี้คือดลบันดาลอะไรก็ได้อ่ะ แต่เป็นตัวเราเนี่ยเห็นไหมฉันไม่ได้บอกว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย แต่การสั่นสะเทือนหรือ vibration ของเราอ่ะมันสั่นสะเทือนไม่ถึงคลื่นในระดับต่างๆไง คุณสั่นสะเทือนไม่ถึงคลื่นระดับความโชคดีหรือสั่นสะเทือนถึงแต่ดับดับหายหายดับดับติดติด <coughs> วันนี้เรารู้สึกว่าอยากถูกหวยเรารู้สึกว่าถูกหวยแน่ๆแต่พอไม่ถูกเราก็ลงไปเลเวล0ละ <laughs> หรือ-1ถูกไหม มันไม่ได้ยังคงอยู่ในความ vibration เนี้ยอยู่ตลอดเวลาเอ้ยไม่ถูกเข้าใจมันไม่ได้มีงวดเดียวเดือนนี้มีตั้ง3ครั้ง ไม่รู้แหละ2ใน3จะต้องเป็นของเราหรือ1ใน3อย่างน้อยต้องเป็นของเราเนี่ยมันคือ vibration แบบนี้แล้วก็อยู่ในแอ่งเนี้ย เอาง่ายๆความเป็นธรรมชาติอ่ะมันไม่ใช่เรื่องธรรมะนะมันคือธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ที่มันนอกตำราครับวันนี้ถ้าใครยังอ้างอิงตำราอยู่ก็ มนุษย์ก็จะเข้าใจได้ยาก เพราะที่ผ่านมามนุษย์จำมาเยอะท่องมาเยอะโดนแหละกดทับโดนบังคับให้เรียน จะต้องนับถือแบบนี้แบบนี้เท่านั้นครับ นี่คือการโดนกดทับโดยที่อะไรอ่ะ โดนกระทำมารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นแหละแต่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดบาป แต่วันนี้ถ้ายังมานั่งยึดตำราอยู่ ถูกไหมแล้วก็มาบีบบังคับให้ทุกคนต้องเชื่อเหมือนเราอ่ะอันเนี้ย ก็น่าจะเป็นอันตรายต่อผู้พูดเองใช่ไหมโดยเฉพาะตัวฉันฉันเลยบอกว่ามันเป็นความอิสระ แล้วฉันไม่ได้เอาตำรามาพูดฉันเอาตัวฉันเนี่ยแหละ แล้วไม่ได้เป็นสาระด้วยหมายความว่าเล่าให้ฟังแชร์เฉยๆ ถ้าใครจะไปทำบ้างแล้วได้ผลอย่างไร ก็มาเล่าให้ฟังนั่นแหละเธอไปฉันทำแล้วฉันได้ ฉันก็มาเล่าให้เธอฟังเธอเอาไปทำเธอได้เธอก็มาแชร์ให้เพื่อนๆแค่นี้เอง ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแหละแล้วก็อย่ามาเชื่อฉันด้วยเนี่ยจำไว้เลยอันนี้คือ ใครก็ตามที่จะสื่อสารนะครับ อะไรแบบนี้ให้ผู้อื่นให้ผู้คนอย่ายัดเยียด อย่ายัดเยียด ฉันเข้าใจว่า ทุกคนน่ะที่มีความตื่นรู้ในตัวมันตื่นแบบเป็นปัจเจกครับยกเว้นคนที่ไปอ่านมาจำมานะ อันนี้ยกเว้นเพราะอ่านมาจำมาก็ยังตำราอยู่ แต่ถ้าตื่นได้ในตัวแล้วต้องการบอกกับผู้คน นะขอได้โปรดอย่ายัดเยียดตัวคุณให้เขา แต่จงเป็นอิสระ ต่อกันและกันนี่แหละอันนี้คือคีย์ของอะไรอ่ะคีย์ของ จะบอกว่าธรรมชาติก็ได้ ซึ่งมันเป็นอิสระต่อกันทุกสรรพสิ่งแต่มันเชื่อมต่อกันอยู่ด้วยไวเบชั่นนี่แหละ คุณสั่นสะเทือนหรือรู้สึกแบบคลื่นไหน และอยู่แบบนั้นได้ตลอดไหมแต่ความเป็นมนุษย์ ที่เราอยู่บนโลกใบนี้ เดี๋ยวก็ ขึ้นเดี๋ยวก็ลงไงเดี๋ยวก็ฟูเดี๋ยวก็แฟบเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุข มันจึงยาก ยากไม่ได้ความไม่ได้นะมันยากที่จะคงไวเบชั่นไว้แบบนั้น วันนี้ฉันจะมั่งคั่งอังคารมั่งคั่งจะไม่จะ <laughs> คุณดูภาษาสิ เรา being นะครับ บัดดีบัดดีอ้อ เรา being being คือเป็นไปแล้ว ดังนั้นมันจะมีคำว่าจะ ไม่มีคำว่าอาจหรือและหรือไม่ มันคือสิ่งนั้น อาทิตย์ถูกหวยจันทร์รวยเนี่ยมันจะตรงไหนอังคารมั่งคั่งพุธสุดปังเนี่ยเห็นไหม มัน being ครับ มันเป็นสิ่งนั้น แล้วสั่นสะเทือนหรือรู้สึกกับมันเอาง่ายๆ vibration มันคือรู้สึกกับมันเนี่ยใครจะบอกว่ามโนเพราะทุกอย่างมัน คำว่ามโนไม่ได้ผิดนะครับแล้วมโนมันคือ 60% ของชีวิตเรานะคือคนเราอยู่ความรู้สึกนึกคิดอยู่ตลอดเวลายกเว้นตอนหลับ แล้วถามว่ามโนมันไม่มีตัวตนตรงไหนล่ะ คุณนอนน่ะมันครึ่งหนึ่งของชีวิตของการตื่นมันครึ่งครึ่งอ่ะธรรมชาติถูกไหม14ไอ้12 12เนี่ย24แต่บางคนก็นอนไม่12หรอกมันนอนน้อยกว่า ถูกไหมแต่จังหวะการนอนแหละเราอยู่ในความ ไม่ได้นึกคิดแต่เป็นไปตามนึกคิดแบบออโต้คือมันจะฝันอะไรของมัน แต่ตื่นมานึกคิดอยู่ตลอดเวลา เอาง่ายๆมัน 60% ด้วยซ้ำไอการนึกคิดเนี่ยตอนหลับมันแค่ 40% หมายความว่าที่เราเป็นเราอยู่ทุกวันเนี้ย ที่มันมีอะไรเป็นอะไรอ่ะมันคือมาจากความนึกคิดเราซะส่วนใหญ่นี่คำนี้น่าจะใช้ได้ เห็นไหม วันเสาร์เราโชคดีใช่วันเสาร์เราโชคดี เห็นไหม อันนั้นคือ ถ้าใครเขามาบอกว่า คิด นะคิดแล้วเป็นการมโนเพ้อเจ้อ เราก็ต้องบอกว่า โอเคไม่เป็นไรแล้วแต่เขาจะเขาเพราะว่าเขาก็คือเขาเราก็คือเราเนาะ แต่ไอความนึกคิดนั่นแหละหรือรู้สึกนึกคิดอ่ะมันเป็นตัวเริ่มต้นเลยครับ เพราะคุณรู้สึกอย่างไรคุณจะนึกคิดอย่างนั้น ฟังนะมันมี3 step รู้สึกอย่างไรนึกคิดอย่างนั้น นึกคิดมันก็คือ attitude คิดบวกคิดลบนั่นแหละ หรือ อะไรอ่ะ แนวคิดอุดมคติ มายาคติอะไรที่เขาว่าแหละแต่มันคือนึกคิดทั้งหมดแต่นึกคิดมาจากรู้สึกก่อน รู้สึกไม่มีภาษาครับ รู้สึกอยากถูกหวยไม่มีครับถ้าอยากถูกหวยเป็นนึกคิดละ แต่การรู้สึกคือมันอินกับสิ่งนี้สั่นสะเทือนกับสิ่งนี้ ไม่รู้แหละมันเห็นภาพแหละมันมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้รับทรัพย์แน่นอนอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่มีภาษาแต่เราออกมาพูดเป็น อาทิตย์ถูกหวยจันทร์รวยแล้วแต่นี่คือการผ่านกระบวนการของการสื่อสารทั้งหมด รู้สึกอย่างไรนึกคิดอย่างนั้นนึกคิดอย่างไรเราจะเป็นแบบนั้นคือเราจะกระทำแบบนั้นครับ เรากระทำแบบใดเสมอเสมอเสมอเราจะเป็นแบบนั้น นะถามว่ามันมโนตรงไหนล่ะถูกไหมแต่ถ้าวันนี้คุณนั่งนึกคิดอย่างเดียวแล้วไม่มีการกระทำนั่นแหละคือมโนเขาด่าคุณถูกแล้ว <laughs> คุณอยากรวยคุณอยากรวยแต่หมอบอกว่าไม่ต้องอยากคุณรวยครับ คุณได้รับสิทธิ์นี้ตามไวเบชั่นนั้นเลย จึงบอกว่าถ้าไวเบชั่นถึงมหาเศรษฐีในตัวคุณได้อะคุณได้รับสิ่งนั้นทันที แล้วอะไรอะ จากความรู้สึกมันจะหาทางด้วยความนึกคิดทำยังไงว่ารวยทำยังไงวะ บางทีสัญญาณเนี้ยมันจะดาวน์โหลดมา มันเป็นความคิดแบบปิ๊งวาร์ปแบบที่คุณก็ไม่คิดว่าคุณจะคิดได้หรอกแล้วเป็นจังหวะพอดีที่จังหวะที่คิดจะทำมันมีโอกาสเข้ามายื่นให้พอดีเป๊ะเหมือนพระเจ้าจัดสรรเห็นไหมที่เรียกว่าพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพ่อปู่อะไรก็ตาม ใช่ไหมสิ่งที่คุณเรียกทั้งหมดนั่นแหละคือ vibration ที่เป็นตัวคุณในอีก state หนึ่งนี่